สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจใครหากระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับตอนนี้ราคาประหยัดด้วยที่สำคัญได้ออปชั่นดีแนะนำคันนี้เลยครับ Hilux REVO สองจุดสี่ E Plus นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้เลยนะครับป้ายแดงออกห้างคันนี้ เก้าแสน กว่าแน่นอนครับแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ เก้าพัน รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนคันนี้สวยคุ้มจริงๆเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับย้ำก่อนว่ายังไม่ได้ทำสปาจอดปุ๊บรีวิวปั๊บตามฉบับของวินดีเซลเลยนะฮะเส้นสายรายละเอียดสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปกันเลยครับโฉมนี้นะได้เป็นรุ่น E Plus อย่างที่เรียนนะครับคือไฟหน้าข้อสังเกตรุ่น E Plus เราจะได้เป็นไฟหน้าแบบ Projector Lens แบบนี้แล้วก็เป็นชุดไฟ Daylight แบบนี้ฮะ Light แอล อี ดี แบบนี้เลยนะฮะไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดด้านในในตัวโฉมนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อนะนี่ฮะยังได้เป็นโฉมหน้าหล่ออยู่ปี สองพันสิบเก้า นะครับด้านล่างสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีให้ขอบโครเมียมสวยๆนะฮะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำสปาใดๆมีแต่ความสกปรกเป็นฝุ่นเป็นอะไรเท่านั้นนะฮะแต่ว่าผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับตัวรถนะฮะเรียกว่าสวยตรงคมเดิมนะฮะรถทุกคันของเราคัดพิเศษเกรด A แน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายจะซื้อรถมือสองตอนนี้ทั้งทีนะครับต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เปิดมาแล้ว ยี่สิบหก ปีบนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับคัดรถสวยด้วยใจรถไม่สวยเราไม่ขายว่ากันอย่างนี้ฮะและที่สำคัญนะครับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาเลยเรามีทีมช่างมืออาชีพนะครับตรวจเช็ครถ สองร้อยสิบห้า จุดรอบคันจากบริษัทชิคนะครับบริษัทมาตรฐานจากเยอรมนีมาตรวจรถให้แล้วมั่นใจได้ไปกันต่อนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับแบบนี้ขอบสิบแปด นะได้ยางปีใหม่ครับยางเดตันปีใหม่นะดอกลึกเพิ่งเปลี่ยนเลยใช้อีกยาวปีกนกโช้คอัพด้านในไม่รั่วไม่ซึมนะแบบนี้แต่ความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้โป่งซุ้มล้อต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เสียรูปแชสซีต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันติดฟิล์มสี่สิบรอบคันให้เรียบร้อยกระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ ด้านข้างนะครับติดตั้งบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนี่ครับเปิดออกมาด้านในสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะ สวยตึงไม่ยุบไม่ขาดเลยนี่ฮะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นเองวิ่งน้อยครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับคันนี้รถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์มั่นใจได้นี่ฮะอุปกรณ์ออปชั่นภายในนะครับให้มาครบเหมือนเดิมไล่เรียงกันมาตรงบริเวณด้านข้างนะฮะได้เป็นผ้าบุนุ่มตรงนี้นะตรงพนักแขนนะครับชุด piano black มือเปิดโครเมียมลำโพงกลางมีให้ที่วางแก้วน้ำมีให้ซอกหน้านะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขสวยเดิมแบบนี้ นะสวยเดิมเลย scuff plate นี่ฮะนี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะเข้ามาแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยผมรีวิวให้ดูเลยสวยมาก ตรงด้านข้างตรงบริเวณเสาบีจุดปะทะตัวรถนะครับนี่ฮะน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขเลยเห็นไหมฮะ น็อตเดิมๆเลย โอ้โหสวยจริงครับคันนี้นะฮะใครออกได้บ้างออกได้ทุกอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระอาชีพรับเหมานะครับมีรายได้ประจำ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามายิ่งถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นเองนี่ฮะด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับไล่เรียงกันมารถหน่วยงานอันนี้เป็นหน่วยงานราชการแน่นอนครับถ้ามีถังดับเพลิงแต่ถังดับเพลิงเราจะเอาออกให้นะแต่อันนี้คือเป็นตัวติดรถมาเลยฮะนี่เพื่อความปลอดภัยสังเกตนะครับเบาะด้านหลังเห็นไหมฮะใหม่กริบเลย เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับสวยมากสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดรถหน่วยงานนะข้อสังเกตคือเขาจะใช้ไม่ค่อยเยอะด้านในนะปกติจะมีพลขับแค่ท่านเดียวที่ใช้กันด้านหลังก็เป็นกระจกไล่ฝ้าตะขออเนกประสงค์ด้านบนมีให้เบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์เฮดรูมสะอาดสะอาดครับ นะใครหารถสี่ประตูคุ้มๆนะครับคันนี้เป็น E plus ด้วย นี่ฮะทักได้เลยโทรได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างตรงบริเวณนี่ฮะสปอร์ตเมทอาร์คด้านข้างสวยเดิม เนี่ยผมไล่เรียงให้ดูแบบนี้นะนี่ นะครับเป็นจุดปะทะตัวรถครับด้านข้างสวยๆ นะฮะหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะ แชสซีไม่ตัดไม่แต่งไม่ต่ออยู่ในสภาพสมบูรณ์ความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้เหมือนเดิมนะ นะฮะแต่ผมให้ดูนะครับความสวยความเดิมของตัวรถ นี่ฮะลูกค้าหลายท่านชอบว่าเนี่ยอยากดูรถสภาพแรกรับมาเป็นยังไงนี่เลยฮะนี่คือแรกรับเลย นะครับป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเลยฮะเนี่ย นะครับเข้ามาก็รีวิวเลยเนี่ยฮะหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไฟท้ายไม่มีเปลี่ยน กันชนท้ายได้เป็นแบบโครเมียม รุ่น E plus นะครับข้อสังเกตคือ มือเปิดด้านหลังจะเป็นโครเมียมพร้อมกับกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับไฟเบรก แอล อี ดี ดวงที่สามมีให้ liner ติดตั้งจากศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อย นะครับตรงบริเวณด้านข้างนี่ฮะ สปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวนะครับ ลูกศรชี้ปั๊ม สี่ แอล ในฝั่งซ้ายและลูกศรชี้ปั๊ม สี่ อาร์ ในฝั่งขวาชัดเจนนะครับสวยเดิมแบบนี้ นะฮะใครหาอยู่นะครับคันนี้เบอร์โทรด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยสวยคุ้มแน่นอนนี่ฮะเดินทางท่องเที่ยวปลายปีขนข้าวขนของนะครับพ่อค้าแม่ขายยิ่งดีหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ยิ่งสะดวกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงบริเวณคนขับกันต่อเลยคันนี้กุญแจได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไขนะครับเป็นรีโมท นะครับเป็นรีโมทแบบนี้ นี่ฮะปลดล็อกแล้วก็ตามหารถนะครับแต่ด้านข้างนี่ฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยลำโพงกลางที่วางแก้วน้ำแล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมมีให้ซอกหน้าสวยๆน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขนะครับด้านข้างตรงนี้ที่วางแก้วน้ำมีให้กุญแจนะครับเป็นแบบบิด เบาะได้เป็นผ้าพรีเมียมสวยตึงถือว่าใช้ได้ครับ นี่คือรถหน่วยงานที่นานๆเนี่ยผมจะเห็นนะสภาพเดิมแรกรับแล้วเบาะสวยแบบนี้ นะฮะเนี่ย โอ้โห นี่ยังไม่ได้ทำสปายังสวยขนาดนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนหาอยู่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูไปต่อเลยนะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multi ควบคุมหน้าจอนะฮะ multifunction ปรับได้สี่ทิศทาง หุ้มหนังมาให้เรียบร้อย นะครับ ด้านในแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้นะ ด้านในนะครับ ตรงนี้นี่ ผมให้ดูนะสตาร์ทรถให้ดูนะครับสตาร์ททีเดียวติด นะฮะหน้าจอแดชบอร์ด นะครับได้เป็นเข็ม นะฮะเป็นเป็นเข็มมาตรวัดไฟฟ้านะ หน้าจอนะครับตรงนี้ได้เป็นหน้าจอเข็มมัดมาตรวัดแบบไฟฟ้านะครับ วัดรอบวัดความเร็ว เข็มความร้อนนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นตัวถังน้ำมันนะฮะแล้วก็ตรงนี้ เลขไมล์นี่แหละฮะแปดหมื่นสองเท่านั้นเอง นะฮะถือว่าวิ่งน้อย นะถ้าเทียบปีแล้วถือว่าใช้ได้เลยคันนี้นะครับ สวยคุ้มค่า แล้วก็สภาพสวยกริบเลย เนี่ยฮะแรกรับเป็นแบบนี้เลยนะฮะช่องเก็บของด้านบน นะครับช่องช่องเก็บของจะมี สองชั้นนะ เอกสารคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆนะครับข้อสังเกตรุ่น E plus ตรงนี้นะจะได้เป็นกล้องถอยนะครับ หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วพร้อมกล้องถอยแบบนี้ฮะ นะสวยเดิมโรงงานเลย ด้านล่างจะเป็นแอร์แบบ manual นะครับ power outlet ให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็เป็น นี่ฮะตัว ยู เอส บี charger มีให้นะครับ ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ พร้อม sequential shift นะฮะบวกลบ ได้นะครับ แบบ manual mode ก็ได้ หรือ eco mode นะครับ โหมดประหยัดโหมดเร่งแซงก็มีให้ เบรกมือเป็นแบบมาตรฐานก้านยกนะครับ แล้วก็เป็นช่องวางของต่างๆนะครับ ตรงนี้พนักแขนนะครับได้เป็นผ้าบุนุ่มนะครับ เปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้นะครับ ด้านบน นี่ฮะกระจกปรับลดแสงแบบ manual ม่านบังแดดต่างๆ ตัวนี้ไม่มีกระจกนะ แต่ว่ามีช่องใส่แว่นตาให้นะครับ ไฟส่องแผนที่ต่างๆ headroom สะอาดสะอาดนะ สวยๆ แบบนี้นะครับ ใครหานะครับ สวยๆ คุ้มๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูง ออปชั่นดีๆ แนะนำคันนี้เลยนะครับ Hilux REVO สองจุดสี่ E Plus เลยครับ ได้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แน่นอนครับ หน้าหล่อๆ แบบนี้นะครับ ป้ายแดงออกห้าง เก้าแสน กว่าแน่นอน แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆ ไปเลยนะครับ เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน เก้าพัน รายได้ หมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยครับ เบอร์โทรด้านล่างเลยนะฮะ ศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หลังจากทำสปาผมจะรีวิวจัดเต็มคันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ รับประกันความคุ้มค่าเลย วันนี้ไปแล้วครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ